ตื่นมาให้กับไจตนย์ FM91 Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เราคุยกันเรื่องความลับนะคะแหม ไหนๆก็ไหนๆอ่ะไม่ได้บอกความลับกับใครนะคะแต่จะเล่าต่อจะคุยต่อแบ่งปันต่อค่ะว่า เราเคยได้ยินมานานเหมือนกันแล้วใช่ไหมคะว่า ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ จริงๆแล้วน่าจะใช้คำว่าจิตใจมากกว่านะหน้าตาเป็นหน้าต่างของจิตใจ คือใจของเราเนี่ยมันทำงาน มันรับรู้อะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีใจเสียใจเรื่องวิตกกังวลหวาดกลัวอะไรเนี่ยแต่ปรากฏว่า ตาเราเนี่ยแหละเป็นตัวแสดงเป็นตัวบ่งบอกให้เห็นก่อน ให้เห็นความรู้สึกทางใจนะคะ รูม่านตาของมนุษย์เราเนี่ยทำงานคล้ายๆกับรูรับแสงของกล้องถ่ายรูป ซึ่งจะหดเล็กลงถ้าเจอแสงสว่างแล้วก็จะขยายใหญ่ขึ้น ถ้าอยู่ในความมืด แล้วก็จะตอบสนองต่อแสงโดยอัตโนมัตินะคะแล้วรูม่านตาของมนุษย์เราเนี่ยยังตอบสนองกับอารมณ์แล้วก็ความสนใจของเราอีกด้วย นักจิตวิทยาเขาพบว่าอย่างนี้ค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงขนาดของรูม่านตาของมนุษย์เนี่ยขึ้นอยู่กับประเภทของการมองเห็นก็คือการสำรวจการแสวงหานะคะซึ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นโดยสัญชาตญาณ แล้วก็การตอบสนองแบบฉับพลันเนี่ยทำงานผ่านระบบประสาทอัตโนมัติ ไม่ได้ผ่านการคิดหรือการไตร่ตรองจากสมองนะคะ การมองแบบสำรวจ ซึ่งเวลามองสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว ประเมินเรื่องอะไรต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิต อย่างเช่นเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเจอคนที่ชอบนะคะ แบบเรียกว่าประเมินอย่างรวดเร็วเลยนะคะแล้วสายตาก็ล็อกเป้าหมายเลย มองได้แล้วเนี่ยร่างกายจะเปลี่ยนโหมดเลยนะคะ มองเห็นแบบแสวงหาเลย โดยอัตโนมัติเลยนะคะนั่นก็เป็นช่วงที่เราเหมือนเราโฟกัสกับสิ่งที่เรามองเพียงอย่างเดียว โดยที่รูม่านตาจะหดและขยายตามความเหมาะสม อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเหมือนเราเดินอยู่ในป่า แล้วได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะคะ หรืออยู่ในที่มืดได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเนี่ยร่างกายจะตื่นตัวรูม่านตาจะขยายเพื่อสำรวจ ว่านั่นเป็นเสียงอะไรกันอะไรประมาณนี้คือมันทำงานโดยอัตโนมัติทีนี้มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งของโอลิเวียคังแล้วก็ทาเลียวิเล่ ที่เผยแพร่โดยสมาคมจิตวิทยาอเมริกันนะคะบอกว่าอารมณ์และความรู้สึกเนี่ยมีผลต่อรูม่านตาอย่างเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งพวกเขาก็ทดลองได้ในนักเรียน 8 คนเล่าเรื่องสะเทือนอารมณ์แบบต่างๆตั้งแต่ตกหลุมรักไปจนถึงเรื่องของการสูญเสีย ปรากฏว่าผลสังเกตก็พบว่าขณะที่ เขาเล่าแล้วก็มีอารมณ์ร่วมกับเรื่องราวที่เป็นอยู่ตอนนั้นเนี่ยนะคะรูม่านตาจะขยายแล้วก็หดตัวตามความรู้สึกรูม่านตาคนเราเนี่ยจะหดเล็กลงถ้ารู้สึกกลัวหรือถูกภัยคุกคามแล้วก็จะขยายออกเมื่อรู้สึกตื่นเต้นนะคะก็เลยรู้ได้ทันทีว่าใครกำลังกลัวกำลังโกรธหรือว่าตกหลุมรักก็คือมองเนี่ยตรงรูม่านตาเนี่ยนะคะซึ่ง ใน การสำรวจในการทำวิจัยของอลิซาเบธโฮมผู้ก่อตั้งบริษัทผลิตเครื่องตรวจเลือด รายเดียวนะคะที่ดีที่สุดเมื่อหลายปีที่ผ่านมาโอ้หลายปีมาแล้วนะคะ ก็เป็น สิ่งที่เธอบอกในเรื่องนี้ว่า ในที่สุดเนี่ยคนเราจะรู้ว่าใครพูด จริงพูดเท็จรู้สึกยังไงอะไรนะคะเพราะดูจากรูม่านตาแล้วก็ส่วนนักเขียนและผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากายคือลิเลียนกราสเนี่ยก็บอกว่าการจ้องตามีความหมายซ่อนอยู่รวมไปถึงสัญญาณการโกหกด้วยเหมือนกันซึ่งดวงตากลมๆโตๆนี่แหละนะคะคืออาวุธลับที่อยู่เบื้องหลังอะไรหลากหลายมากมายเพราะฉะนั้น ดวงตาเป็นหน้าต่างของจิตใจจริงๆความลับต่างๆเนี่ยอยู่ในดวงตานี่แหละเขาถึงบอกว่า เวลาคุยกับใครมองตาเธอไว้ <laughs> นะคะมันจะมีอาการแสดงออกเพราะฉะนั้นถึงมีคำพูดที่ว่าความลับไม่มีในโลกเพราะฉะนั้น อย่ามีความลับกันเลยนะคะทำเปิดเผยปลอดโปร่งโปร่งใสตรวจสอบได้เนี่ยอุ้ยสบายใจทั้งเราทั้งเขาเลยนะคะเป็นเรื่องที่ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรไปมากกว่านี้กับเรื่องความเป็นจริงในชีวิตซึ่งเป็นความลับที่ไม่มีความลับเป็นความลับที่ไม่มีความลับ วันนี้แบ่งปันกันเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ